กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับกับเกม MU Archangel นะครับ ตอนนี้ก็พลัง 75,160,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกแค่ 4 เวล เราก็จะเปลี่ยนคลาสกันได้แล้วนะครับ ในสุดเราก็ถึงฝั่งฝันของเราสักทีนึงเพราะว่าเราตั้งเป้าไว้ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนคลาส8เนี่ย ขอให้พลังสัก 75 ล้าน มันก็ถึงนะ เดี๋ยววันนี้เรามีเลื่อนขั้นสัตว์ขี่ 1 ตัวแล้วก็ตีบวกปีกกันต่อนะครับ เพราะว่าผมได้อีนกตัวนี้มา จะบอกเหมือนนกก็เหมือนไก่ก็เหมือนไก่หางยาว ก่อนอื่นเราต้องมาเลื่อนขั้นก่อน เลื่อนขั้นนกตัวนี้นั่นเองนะครับ มันสามารถใช้ลูกแก้วได้ แล้วก็ใช้ตัวสัตว์ของมันเองได้ 1 ตัวเลยนะครับ มันจะได้คุณสมบัติของมันสำหรับตัวนี้บวก critical พลังป้องกัน พลังโจมตี พลังชีวิตตามที่เห็นเลยนะครับ กดเลื่อนขั้นไปเลย พลังเพิ่มมา 270,000 ถือว่าเยอะไหม ถือว่าเยอะนะครับ เยอะมาก แต่ได้ critical มา 5% นี่ถือว่าโอเคอยู่เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวมาตีปีก ยืนรอหน้าร้านนี่เลยเนี่ย เอา ถ้าตีได้จะได้ซื้อสิทธิ์มันสักทีหนึ่ง แม่งตีแตกตลอด คราวที่แล้วไม่แตกนะ แต่ขายไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงกับมันเลยเนี่ย ฟ้านี่ขายได้ 5,000 เราต้องการม่วง ม่วงขนนก ไป ตีติด โอ้โห ฟ้า ขายไม่ได้อีกด้วยมั้งเนี่ย เอาขายได้ ขายได้เท่าไหร่เนี่ย ประมูล 22,000 เก็บ ไม่คุ้มเลย ชิ้นส่วนอีกเท่าไหร่เนี่ย 3 4 5 6 7 เหลืออีก 7 น่าจะพัฒนาได้ 1 พัฒนา แม็ก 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 ใช้กี่ชิ้นเนี่ย 2 3 พอดี ซื้อนี่อีก ไม่ต้องซื้อใช้กระเล็ดเลย ปาบ แม็กไปอีก 1 ชิ้น พลังจะถึงอันนี้ไหม 76 นะเพื่อนๆ กระเล็ดที่ตัวไม่อยู่ 35,000 35,000 อีก 500,000 ไม่ถึง ยังไงก็ไม่ถึง ถ้าพัฒนาอย่างเดียวไม่ได้แน่นอน พัฒนาอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าชุดเรามีไม่เยอะนะครับ ชุดเราต้องเก็บไว้ให้ตอนเปลี่ยนคลาสอีก ไม่ถึงได้แค่นี้ ถือว่าพลังก็โอเคเพิ่มมานิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถือว่าปีกเราประสบความสำเร็จเราไม่แหก ยังขายได้อยู่นะครับ แต่ถามว่าคุ้มไหม ไม่คุ้ม จริงๆเลยขายได้แค่ 22,000 ไม่คุ้มแค่ขนนกก็ 5,000 แล้ว แค่หินปีกหนึ่งก็ 1,500 แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการตีอีก ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลย มันต้องได้ม่วงอ่ะ ม่วงอย่างเดียวถึงจะทำให้คุ้ม ลงนี่ดีกว่า World Server Let's go ตอนนี้ไอตัว World Server ผมอยู่ในระดับ แพลตินัม แล้วนะครับ มันก็จะเจอแบบว่าตึงตึงตึงเปี้ย ตึงตึงเปี้ย ไม่ถอยด้วย ยืนบวกเลยเราอะ ยืนบวกเลย ยืนซดกันไปเลย โดนสตันว่ะ โดนตันว่ะ เอ้ย เอาคืนว่ะ เอาคืนว่ะ skill หมดว่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ทำไงขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ ปล่อยเลยปล่อย auto เลยเราอะ แค่คอยกดช่วย skill หน่อยนึง โอ้ย เปิดหัวมาสวย เปิดหัวมาสวย bot เก่งกว่าเราเยอะด้วยสภาพ เฮ้ย ยัง เรายังไม่กด auto รอโกแล้วมันเดินมาปั๊บ มันจะ buff พอดี เอา กระตุก ไป โอ้ ไม่น่ารอดว่ะ ไม่น่ารอดว่ะ มันแช่แข็งเห็นไหม เห็นปะ เห็นปะ ตัวมันมีฐานะแช่แข็งนะ ถ้าไม่มีฐานะนะ ร่วงไปแล้ว โอ้ ก็ว่าทำไมแพ้ แม่งเปลี่ยนคลาสแล้ว แม่งคลาส8แล้ว พลังก็เผยเยอะกว่าด้วยเนี่ย ไม่เป็นไร เราชิลอยู่แล้ว ตาแรกเราชนะแล้ววันนี้ วิซาด วิซาดอีกแล้ว โอ้โห วิซาดคลาส8เลเวล420 เอาอะไรไปสู้ล่ะฮะมอส มอสเอาอะไรไปสู้ เจออย่างนี้เอาอะไรไปสู้ โอ้โห โอ้โห มันแช่แล้ว มันแช่ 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 มันแช่ต้องถอย มันแช่แล้วต้องถอย โอ้โห ไม่ไหววะเพื่อนๆ แม่งมีแช่แข็งอะ ถ้าไม่มีแช่แข็งอะร่วงไปแล้ว ไปคุยกับรากมะม่วงแล้ว โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยเลยอย่างเงี้ย เรียบร้อยโรงเรียนจีน นี่เจอกันไนท์ ENE อัศวินดำ โอ้โห คัด8เดี๋ยวดูเพื่อนๆ เขาเปลี่ยนคัด8กันหมดแล้วอะ เรายังไม่เปลี่ยนอะ เราไม่เปลี่ยนเราก็ไม่กลัว คลาส8เราก็ซดเลย ยืนซดเลยเนี่ย ยืนบวกเลยคลาส8อ่ะ คลาส8มีอมตะหรอคลาส8มีอมตะหรอ อมตะคลาส8ก็เจอคลาส7ตบนะครับ ชนะตาเดียวทำเป็นคุย ชนะตาเดียวทำเป็นคุยเดี๋ยวที่เหลือของเขาเลยคอยดูนะ ที่เหลือของเขาเลย skill หมดบอกแล้วของเขาทั้งนั้น แต่อย่างน้อยก็ถือว่าชนะ ชนะตั้งตาหนึ่ง เนาะยังไงก็ชนะ ยังไงก็ชนะชนะมาตางแล้วอะ เป็นไงบอกแล้วยังไงก็ชนะ คลาส8ก็ล่วงได้นะครับ ชนะนิดชนะหน่อยแต่ไม่คุยไอ้นี่เป็นไงประลองครบ100ครั้ง มันต้องให้ครบนะถ้าไม่ครบพลาดของรางวัลไปเยอะมากนะอีหินนั้นบวกพลังเยอะนะเดี๋ยวรอ อีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอจบตอนนี้เดี๋ยวไปอัพพลังดูโอ้โหเจอแต่คลาส8วันเพื่อน ทำใจเลยวีคลาส8อมตะอีกแล้ว โอ้โห อ้าว อ้าวตีไม่อยากจะเข้าเลย โอ้โหตีไม่อยากจะเข้า โอ้โห คลาส8คลาส8ปล่อยได้เลยเดี๋ยวรอลองปล่อยดิปล่อยแบบผมจะไม่กดเลยนะตอนนี้ผมไม่กดเลยนะผมปล่อยให้มันยืนซดเลย ยืนแบบยืนใส่เลย อุ้ย เกือบนะเกือบนะ8เกือบอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวผมไปลองอัพหินอันนี้ให้ดู ที่ได้มา มันบวกพลังเยอะนะเพื่อนๆพยายามลงให้ครบ100ครั้งนะ อันนี้ไม่เกี่ยว นี่ เห็นไหมเดี๋ยวคอยดูนะเนี่ยเห็นไหมบวกมาตั้ง 44,000 เยอะนะทำไม่เล่นไป 44,000 นี่เยอะนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็พลังอีกประมาณ 400,000 กว่าเราก็จะ46ล้านแต่น่าจะไปไม่ถึงแล้วแหละเพราะว่าแค่4เวลเอง4เวลเดี๋ยววันนี้ผมยังไม่ได้ลงดินแดนด้วยวันนี้ก็น่าจะขึ้นมาอีกเวลหนึ่งนะครับก็อีกประมาณสัก 4-5 วันน่าจะเลเวล400 น่าจะได้เริ่มเปลี่ยนคลาสกันแล้วนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าผมพูดแล้วผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไว้ในหน้าที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ